นางเอกถามซุนซื่อเรื่องรักพี่ชายตน ซุนซื่อก็ยอมรับว่าเขานั้นรักพี่ชายนางเอก แต่พี่ชายนางเอกนั้นไม่ได้รักเธอ นางเอกจึงบอกความจริง เรื่องขอเลือดหัวใจเงือก เพื่อไปช่วยสะไปหลิง ซุนซื่อก็ยอมให้ แต่ขอเวลาอีกหน่อย ซือเหมานำทหารมาจับตัวพระเอก อ้างว่าพระเอกนั้นเป็นคนปล่อยเงือก แต่พระเอกรู้ทันที่ซือเหมาทำไป เพราะต้องการตัวนางเอก ซือเหมาก็ยอมรับ นางเอกเดินออกมา ทหารก็จับตัวพระเอก พระเอกจึงให้นางเอกหลบ แล้วเขานั้นก็ต่อสู้กับทหาร และหันไปต่อสู้กับซือเหมา ซือเหมาแกล้งสู้ไม่ได้ นางเอกจึงเข้าไปช่วยและบอกความจริง เรื่องต้องการเลือดเงือก ไปช่วยสะไปหลิง จากนั้นนางเอกก็เจ็บขึ้นมาที่หน้าอก จนสลบไป พระเอกเล่าเรื่องพลังของเขาทั้งสองนั้นกัดกินกัน ต้องพานางเอกนั้นไปหาสตรีที่มีจิตวิญญาณพันปี ให้ช่วย ซือเหมาจึงขอไปด้วย พวกเขาทั้งสามมาหาสตรีที่มีจิตวิญญาณพันปี หญิงผู้นั้นมองมาที่ทั้งสามคนก็พูดว่า นางเอกนั้นมีพลังหยาง ส่วนพระเอกนั้นก็เป็นปีศาจ และเดินไปหาซือเหมา และพูดบอกว่า มีพลังมาร แต่ก็ไม่พูดอะไรต่อ เธอบอกว่าถ้าเขานั้นอยู่ใกล้กัน พลังจะกัดกินกันเอง ดังนั้นเพื่อให้นางเอกรอด ต้องแยกออกจากกัน เธอได้เข้าไปหยิบยา ซือเหมาก็ตามเข้าไป แล้วให้หญิงผู้นั้นช่วยวางยาพิษพระเอก หญิงผู้นั้นจึงวางยาพิษไปที่นางเอกเพื่อดึงพลังชีวิตพระเอก แต่ก็ต้องแลกด้วยแก่นแท้วิญญาณของซือเหมา เท่ากับว่าซือเหมานั้นไม่สามารถทำเรื่องหญิงชายได้ พระเอกกับซือเหมานั่งคุยกัน นางเอกก็มาหาพระเอกแล้วพากันออกไป ซือเหมาคิดถึงตอนวันไหว้พระจันทร์ หานฐานได้เอาโคมไฟมาให้ซือเหมา ที่ตลาด นางเอกให้พระเอกเลือกปิ่นให้ แต่พระเอกก็ทำเฉย นางเอกเลยไม่เอา พ่อค้าจึงบอกพระเอกให้ซื้อให้นางเอกเป็นของแทนใจ พระเอกก็ซื้อ ซุนซื่อมาเตรียมอาหารให้กับฉางเย่ พระเอกกับนางเอกก็เดินมาหา แต่ซุนซื่อขอเวลาอีกสามวัน เพราะอยากรู้คำตอบจากฉางเย่ วันไหว้พระจันทร์ซือเหมานำโคมไฟมาให้นางเอก และพานางเอกขึ้นไปดูโคมไฟพันดวง ซือเหมาได้บอกความในใจให้กับนางเอก และดึงนางเอกเข้ามาจูบ พระเอกที่จะเอาปิ่นมาให้นางเอกก็เห็นทั้งสองจูบกัน จึงเดินหนีออกไป นางเอกก็ผลักซือเหมาออก แล้วก็ต่อว่าเขา ทางฉางเย่ให้ซุนซื่อมาเปลี่ยนชุดให้ ซุนซื่อได้บอกความในใจให้กับฉางเย่รู้ ทั้งสองก็จูบกัน นางเอกมาหาพระเอก แต่พระเอกทำเป็นว่าเขานั้นไม่อยู่ในห้อง ฉางเย่มาหาองค์หญิง องค์หญิงรู้เรื่องนางเอกเป็นคู่มั่น จึงจะบอกซือเหมา แต่ฉางเย่ให้องค์หญิงนึกถึงความตั้งใจอันแรก ที่จะฆ่าซือเหมา ที่ท้องพระโรงองค์หญิงได้มารำถวาย และบอกความจริงให้กับซือเหมาเรื่องนางเอก พระเอกก็แก้หน้าให้ แต่ฉางเย่ก็ออกมายอมรับเรื่องนางเอกเช่นกัน ส่วนฉางเย่ก็ขอองค์หญิงแต่งงาน ทางซือเหมาจึงจะจัดงานแต่งงานคู่ ซุนซื่อที่ยืนอยู่ก็เสียใจ นางเอกปรึกษาพระเอกเรื่องที่จะต้องแต่งงาน พระเอกให้นางเอกหนีไปกับเขา แต่นางเอกกลัวผลที่จะตามมา พระเอกจึงตัดพ้อนางเอกว่าตนนั้นไม่เคยตัดสินแทนคนอื่น และบอกว่านางเอกนั้นเป็นภาระทำให้นางเอกนั้นเสียใจ ซือเหมาได้มาปลอบนางเอก พระเอกคิดถึงเรื่องที่เขาทั้งสองนั้นต้องแยกกัน เพื่อที่จะให้นางเอกมีชีวิตอยู่ต่อไป พระเอกก็ได้เอาของขวัญมาให้นางเอกก่อนจะไป ซือเหมาก็เข้ามา พระเอกจึงบอกว่า เป็นของขวัญแต่งงานของพวกเขา ทำให้นางเอกโมโห แล้วจะคืนของขวัญให้พระเอก ซือเหมาก็หยิบของขวัญชิ้นนั้นไป แต่ของขวัญชิ้นนั้นเกิดอาการร้อนที่มือของซือเหมา ซือเหมาจึงโยนทิ้ง พระเอกเห็นก็บอกไปว่า เขานั้นทำมาจากหยกหลิงเจีย โดยใช้พลังของเขา หยกชิ้นนี้จะทำลายสิ่งชั่วร้าย พระเอกก็ให้นางเอกเก็บไว้ให้ดี พระเอกได้คิดทุกเรื่องที่ผ่านมาและสงสัยซือเหมา พระเอกได้มาหา ก็พบว่าราชาตัวจริงนั้นตายไปแล้ว จึงรู้ว่าซือเหมานั้นเป็นมารปลอมเป็นราชา ซือเหมาเข้ามาทั้งสองก็ต่อสู้กัน แต่พระเอกนั้นสู้ซือเหมาไม่ได้ เพราะถูกวางยาพิษกัดกินพลังไว้ที่นางเอก ซือเหมาไม่ฆ่าพระเอก เขาเก็บพระเอกไว้เพื่อเพิ่มพลังให้นางเอก ซุนซื่อมาหาฉางเย่ ฉางเย่ให้ซุนซื่อเข้าพิธีแต่งงานกับตน เพื่อลอบสังหารซือเหมา และให้ซุนซื่อนั้นกินยาพิษ หลังจากทำภารกิจสำเร็จ เขาจะมอบยาถอนพิษให้ ทำให้ซุนซื่อเสียใจมากและยอมดื่มยาพิษ ฉางเย่ก็สั่งให้ทหารนั้นพาตัวซุนซื่อออกไป นางเอกเข้ามาหาพระเอกแต่กลับไม่เห็น แต่พระเอกนั้นเห็นนางเอก นางเอกสังเกตกระจก จึงใช้พลังไปที่กระจกก็พบพระเอก พระเอกบอกเรื่องซือเหมาให้นางเอกฟัง ซือเหมาก็เผยท่าแท้ออกมาและพานางเอกออกไป ทางด้านชายเงือกได้พาซุนซื่อออกมา แล้วเอายาถอนพิษที่เขาขโมยมาให้ซุนซื่อ แต่ซุนซื่อก็จะขอไปช่วยฉางเย่ จึงทำให้ชายเงือกนั้นยอมบอกความจริงทั้งหมด เรื่องที่เกิดขึ้นล้วนเป็นแผนของฉางเย่ เพื่อให้ซุนซื่อไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับอันตราย ที่จะลอบสังหาร จึงยอมเป็นคนร้ายในสายตาของซุนซื่อ วันเข้าพิธีสมรส พระเอกถูกมัดมือนั่งมองดูนางเอกแต่งงาน กับซือเหมา พระเอกพยายามส่งซิกให้นางเอกถอนพิษในตัวเองที่ข้อมือ ซุนซื่อก็เดินตามเข้ามา ทำให้ฉางเย่นั้นตกใจมากที่เป็นซุนซื่อ ทั้งสองจึงจับมือกัน ทำตามแผนและจะไม่ทิ้งกัน ซุนซื่อกับฉางเย่เข้าโจมตีซือเหมา แต่ทั้งสองก็สู้ซือเหมาไม่ได้ นางเอกเอากิจมาแทงที่หัวใจซือเหมา ทำให้ซือเหมาเสียใจ ซือเหมาก็ได้ระเบิดพลังมาร นางเอกก็ได้ถอนพิษออกจากตัว ทำให้พระเอกนั้นมีพลัง พระเอกได้ใช้เกราะป้องกันตนกับนางเอก ซุนซื่อได้เสียสละชีวิต ใช้เลือดตนเองจัดการซือเหมา แต่ซือเหมาเป็นมาร ทำให้แค่ได้รับบาดเจ็บเท่านั้น ซุนซื่อได้นำหยดเลือดไปให้พระเอก เพื่อไปช่วยสะไปหลิงตามสัญญา เธอได้เล่าเรื่องปลาน้อยที่ฉางเย่ช่วยไว้ ว่าเป็นตนก่อนจะสิ้นใจ ที่สาไปหลิง กงหลานมาหาพระเอก หารือเรื่องจัดงานเทศกาลลาบา แต่ทุกปีจัดแค่งานเล็กๆ แต่ปีนี้พระเอกสั่งให้จัดให้ยิ่งใหญ่ จากนั้นพระเอกก็ได้อ่านบันทึก เนื้อหาก็ปรากฏเรื่องราวตอนยังเป็นเทพ จึงรู้ว่าซื้อเหมาในชาติที่แล้ว เขาเป็นเทพ แต่ตอนนี้กลายเป็นมาร นางเอกได้เขียนเรื่องราวที่ตนพบเจอ ให้กับเหล่าปีศาจอ่าน ก็ติดกันงอมแงม ท่านเทพมาหาพระเอกเรื่องเคราะห์ร้าย พระเอกก็เสกรูปนางเอกให้ดู และถามความเป็นมาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ท่านเทพจึงบอกเรื่องที่ไม่อยากให้ทั้งสองเจอกัน เพราะกลัวว่าพลังนั้นจะกัดกินกันเอง คนใดคนหนึ่งต้องตาย และให้พระเอกนั้นกำจัดนางเอกออกไป นางเอกที่นั่งเขียนนิยายก็ได้ถามกงหลานเรื่องความรักของกงหลาน กงหลานก็บอกนางเอก เรื่องหิมะตกต้องดูกับคนรัก นางเอกปักปิ่นที่พระเอกซื้อให้ ปักมาทั้งสองอัน และมาชวนพระเอกนั้นไปดูหิมะตกในวันพรุ่งนี้ แต่พระเอกก็ปฏิเสธนางเอก แต่นางเอกก็บอกว่า เธอนั้นจะรอดูหิมะกับพระเอก เทศกาลลาบา นางเอกมารอดูหิมะกับพระเอก กงหลานจึงมาบอกนางเอกว่าที่เขาพูดไปทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก เรื่องหิมะ แต่นางเอกก็รอ พระเอกที่แอบดูก็ทำให้หิมะนั้นตก นางเอกรู้สึกน้อยใจที่พระเอกนั้นไม่มา และขอตัวออกจากกงหลาน ซื้อถงฝึกพลังอู่หยินก็เดินมา ซื้อถงจึงขอดูหิมะกับอู่หยิน อู่หยินจึงชวนไปแจกโจ๊ก นางเอกเอาโจ๊กมาให้พระเอก และต่อว่าพระเอก แล้วถามว่าพระเอกนั้นรักตนหรือไม่ จึงทำให้พระเอกนั้นบอกความจริงเรื่องพลังกัดกินกันเอง จึงต้องแยกจากกัน และเขาก็ตัดสินใจไว้แล้ว จึงทำให้นางเอกนั้นเสียใจมาก ซือถงกำลังเตรียมโจ๊กไปให้อู่หยิน แต่นางเอกเข้าใจผิด คิดว่าซือถงขโมยโจ๊ก จึงใช้พลังทำให้โจ๊กหก ซือถงโมโหก็จะทำร้ายนางเอก แต่กงหลานมาห้ามไว้ นางเอกที่เดินอยู่คิดเรื่องที่พระเอกพูดก็โมโห จึงปล่อยพลังใส่ต้นไม้ จนทำให้หญิงคนหนึ่งกระเด็นออกมาจากต้นไม้ นางเอกจึงพาไปให้อู่หยินรักษา หญิงคนนั้นนามว่าเย่จี เย่จีได้รับบาดเจ็บจึงมาเพื่อตามหาอู่หยินให้รักษา แต่ก็โดนนางเอกพบก่อน อู่หยินตอบตกลงว่าจะรักษาให้เย่จี ซือถงไม่ค่อยชอบเย่จี ตอนดึกเย่จีได้มาขโมยยา ซือถงเห็นก็ต่อว่าทำให้เย่จีนั้นปล่อยพิษไปที่ซือถง แต่อู่หยินก็สกัดไว้ เย่จีกลัวว่าอู่หยินนั้นจะคืนคำเรื่องการรักษาตน แต่อู่หยินก็รับปากว่าเขานั้นจะรักษาเย่จี และสั่งให้เย่จีนั้นหยุดก่อกวน นางเอกที่นั่งเหม่อ อู่หยินจึงมาถามนางเอก นางเอกจึงถามอู่หยินเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอ และพระเอก อู่หยินก็บอกนางเอกและทำให้นางเอกนั้นมีสติ และขอตัวไปต้มยาให้เย่จี นางเอกมาหาพระเอกแต่พระเอกก็ไม่ยอมเปิดประตู นางเอกจึงมาต้มยาไปและบ่นไป ว่าเขานั้นทำให้เย่จีได้รับบาดเจ็บ จึงทำให้ซื้อถงรู้และขังนางเอกไว้ในห้องเก็บฟืน อู่หยินให้ซื้อถงเอายามาให้เย่จี ซื้อถงแกล้งใส่ยาต่อหน้าเย่จี จึงทำให้เย่จีบอกอู่หยินว่า ซื้อถงนั้นวางยาพิษตน และให้ซื้อถงกินเพื่อพิสูจน์ ซื้อถงก็กิน จากนั้นก็มีอาการ อู่หยินจึงบอกเย่จีว่ายาที่เขารักษาให้คือพิษถอนพิษ ถ้าคนที่ไม่ถูกพิษดื่มเข้าไปลำไส้จะเน่าเปื่อย และให้เย่จีนั้นหยุดสร้างปัญหา ซื้อถงก็ยิ้มเยาะเย่จี นางเอกที่ถูกขังก็กลัวที่แคบ แต่พระเอกนั้นมาช่วยไว้ ทั้งสองจึงระบายความในใจให้กันฟัง รุ่งเช้าพวกเขาก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม และจะไม่มีวันทิ้งกัน พระเอกได้มาหาอู่หยินและขอดอกบัวห้าสี เขานั้นจะเป็นคนจัดการเอง ตอนนี้มีวิญญาณร้ายหลุดออกมามาก เขานั้นต้องรีบจัดการ พระเอกสั่งให้กงหลานนั้นห้ามให้ทุกคนเข้ามารบกวน เขานั้นจะทำให้ดอกบัวบาน ทางด้านอู่หยินได้ปล่อยพลังให้ซื้อถง เพื่อกระทำการบางอย่าง ซื้อเหมาได้มาหาเย่จีและจะฆ่าเย่จี แต่เขานั้นก็ไม่ฆ่า และให้ทูบเย่จีสามดอก และขอสิ่งที่เย่จีต้องการ ทุกอย่างจะเป็นจริง เย่จีจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้อู่หยินมาจากซือถง